สวัสดีครับ Yongchai Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเติมน้ำมันเบรกกันนะครับ น้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์นะครับ ก็อันนี้น้ำมันซื้อมาเองครับ จากปั๊มน้ำมันแถวบ้านเนี่ยนะฮะ ก็น้ำมันจะต้องของ Honda City สองพันสิบสาม นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นก็ใช้น้ำมันเบรกอันเดียวกันนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะเนี่ยน้ำมันนะครับ dot สามนะครับ อ่าจะเขียนว่าน้ำมันเบรกและคลัตช์ dot สามเนาะถ้างั้นเราดูที่คู่มือกันว่าน้ำมันเบรกตัวไหน แล้วก็คลัตช์ตัวไหน ก็จากที่ดูในคู่มือนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าคู่มือก่อนอันนี้เปิดบ่อยแล้วก็หนังสือจะดำดำนิดหนึ่งครับ City สองพันสิบสามนะนี่ฮะอันนี้กระปุกน้ำมันเบรกนะฮะเนี่ยนี่กระปุกน้ำมันเบรกส่วนนี้น้ำมันคลัตช์นะครับ อยู่ที่หน้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มี min มี max ตรงไหนนี่ฮะเดี๋ยวดูข้างๆฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะนี่ครับ max ขีด max อ่านี่ครับเติมน้ำมันมาถึงขีด max นะครับ ถ้าน้ำมันมันมันแบบว่ามันลดลงไปเยอะ น้ำมันเบรกมันไม่ได้รั่วนะครับ ก็คือเราเบรกไปแล้วอ่ะแล้วแล้วระบบเบรกอ่ะมันเป็นระบบปิด พอพอเบรกมันสึกไปพื้นที่ว่างในระบบปิดมันก็มากขึ้น มันก็ทำให้น้ำมันเบรกอ่ะพร่องลงไปครับ ผมถ้างั้นเราเติมก็ อ่า เปิดมาอ่ะเดี๋ยวเราดูที่ฝากันก่อนนะอ่าที่ฝาก็บอกว่าให้ใช้ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ไง use only dot สาม or dot สี่อ่า brake fluid นะครับนี่ครับตรงนี้ฮะเห็นไหม use only dot สาม or dot สี่ฮะเราซื้อมา dot สามนะครับเราก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวอะไรเปื้อนอ่าโอเคนี่ฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็น้ำมันมันจะใสหน่อยนะฮะแนะนำให้เปิดดูแล้วก็ใส่เข้าไปให้มันได้ใกล้ๆเคียงกับจุด max นะครับอ่าแล้วก็ปิดเข้ามามันเป็นเขี้ยวเนาะอันนี้มันเป็นเขี้ยว ปิดอันนี้ช่องน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกอ่าแน่นแล้วมาเดี๋ยวต่อไปช่องนี้เป็นน้ำมันคลัตช์นะครับ ก็จะมี min มี max เหมือนกัน ขีดล่างคือ min ครับ ขีดบนคือ max เราก็เติมให้ได้เกือบเกือบถึงขีดบนนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาเลยอ่ะอันนี้ผมเปิดรอไว้อยู่แล้ว แล้วก็เติมเข้าไปแล้วเติมน้ำมันเบรกเข้าไปแล้วครับผมส่วนน้ำมันคลัตช์นะครับ เปิดฝามาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวดูฝาน้ำมันคลัตช์กันเขาบอกว่าอ่าวงในสุดนะครับ แคบสุดนะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่า use only dot สาม or dot สี่ brake fluid นะครับ ก็คือให้ใช้น้ำมันเบรก dot สามกับ dot สี่ที่เราซื้อมานี่ครับอ่าพอเปิดขึ้นมา เปิดอ่าเปิดฝาขึ้นมา มันจะมีจุกอีกอันหนึ่งนะฮะบางทีจุกอาจจะติดกับฝาหรืออาจจะไม่ได้ติดกับฝาก็ไม่เป็นไรเนาะอ่าเราก็ดูว่าน้ำมันถึงไหนแล้วอ่าถ้าน้ำมันมันมันพร่องหายไปถึงมิลเราก็เติมขึ้นมาให้ใกล้ๆถึง max แล้วเราก็ใส่กลับคืนนะครับ ก็ข้อควรระวังน้ำมันเบรกนะครับอ่าน้ำมันเบรกมันกัดสีรถได้เนาะเราก็เติมอย่างระมัดระวังนะอย่าให้มันโดนสีรถเดี๋ยวมันจะกัดสีรถเราเนาะโอเคครับผม มีเท่านี้ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาตอบให้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ